เสียงแตรรถเมล์สาย 29 ดังลั่นหน้าตลาดใหญ่ ตอนเช้าฝุ่นควันคลุ้งคนวิ่งเบียดกันขึ้นรถไม่หยุด เร็วๆหน่อยสิคะหาจะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลงอย่ามัวกักทาง เสียงแหลมๆของแหม่มกระเป๋ารถเมล์สาววัย30ต้นๆก้องไปทั้งคันใครๆในย่านนี้ต่างรู้จักเธอดีในฉายาปากจัดประจำสาย ถึงจะปากจัดแต่ก็ทำงานไวเก็บค่าโดยสารทีเป็นพายุแถม ยังจำหน้าคนได้เก่งใครแอบขึ้นฟรีนี่ไม่มีทางรอดหูรอดตาเธอไปได้ เอาไอ้หนุ่มนั่น เมื่อวานก็ทำเนียนวันนี้ยังจะทำอีกนะจ่ายมาซะดีๆ คนบนรถหัวเราะคิกคักบางคนก็แอบกลัวแต่ก็ชอบความจริง ตรงไปตรงมาของเธอถึงจะดุแต่ก็ใจดีในแบบของตัวเอง และนั่นคือชีวิตประจำวันของแหม่มกระเป๋ารถเมล์สาวที่ไม่เคยปล่อยให้วันไหนผ่านไปแบบเงียบๆ เธอยังไม่รู้เลยว่า บนรถเมล์สายนี้กำลังจะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นที่จะเปลี่ยนชีวิตปากจัดประจำสาย ไปตลอดกาลเช้าวันใหม่รถเมล์สาย 29 แน่นขนาดเหมือนเดิมเสียงแหม่มดังเจ้แจ้วเก็บค่าโดยสารไปพลางบ่นคนไปพลาง จู่ๆก็มีชายวัยกลางคนแต่งตัวหลุดโลกกางเกงลายเสือเชิ้ตสีแดงสดใสแว่นกันแดดใหญ่ เท่าฝาบ้านเดินขึ้นรถมาด้วยท่าทีมั่นใจสุดๆ สวัสดีครับทุกคนนนวันนี้ผมจะร้องเพลงกล่อมท่านผู้โดยสารฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่าย ยังไม่ทันที่คนในรถจะตั้งตัวชายคนนั้น ก็หยิบกีตาร์เก่าๆขึ้นมาดีดเสียงเพี้ยนๆแล้วร้องเพลงเสียงดัง แหม่มรีบพุ่งเข้าไปกลางรถทันที เฮ้ยพี่นี่รถเมล์ไม่ใช่คอนเสิร์ตตกค้างจากเวทีพบุรีนะจ๊ะ ผู้โดยสารหัวเราะกันลั่นรถทั้งคันเต็มไปด้วยเสียงฮาบางคนยังหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป ชายคนนั้นไม่ยอมหยุดกลับร้องดังขึ้นกว่าเดิม ค่าโดยสารผมไม่มีขอจ่ายเป็นเสียงเพลงได้ไหมครับคุณกระเป๋าสาวสุดสวย แหม่มเท้าเอวตอบกลับทันควัน เสียงพี่หน้ามันติดลบถ้าจะจ่ายเป็นเสียงเพลงฉันขอเรียกเก็บค่าทำหูฉันพังเพิ่มด้วย เสียงหัวเราะดังลั่นรถอีกครั้งจนคนขับยังแอบยกมือปิดปากกลั้นหัวเราะ และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเช้าวุ่นๆของแหม่มกระเป๋ารถเมล์สาวปากจัดที่ชีวิตไม่มีคำว่าเงียบเหงาเลยจริงๆเย็นวันนั้น หลังจากเหตุการณ์ผู้โดยสารเพี้ยนๆสร้างความฮาบนรถไปทั้งคันรถเมล์ก็ยังแน่นเหมือนเดิมแหม่ม ก็ยังคงทำหน้าที่เหมือนทุกวัน ตะโกนเรียกค่าโดยสารดูคนขึ้นช้าบ่นคนขวางประตู แต่ระหว่างทางมีหญิงชราคนหนึ่งก้าวขึ้นรถมาอย่างเชื่องช้ามือสั่น ถือถุงผักเพียงไม่กี่บาท แหม่มรีบเดินเข้าไปจะเก็บค่าโดยสารเหมือนเคยแต่ชะงักเมื่อเห็นหญิงชรานั่งหอบเหนื่อย ป้าโอเคไหมคะแหม่มถามเสียงเบาลงผิดกับปกติ หญิงชราส่งยิ้มบางๆก่อนล้วงกระเป๋าหยิบเหรียญเล็กๆ 2-3 เหรียญสั่นๆออกมาวางบนฝ่ามือแหม่ม ป้ามีเท่านี้เองลูกพอไหม แหม่มมองเหรียญที่ไม่พอค่าโดยสารในมือแล้ว เงียบไปชั่วขณะก่อนจะยัดเหรียญกลับคืนมือป้าพร้อมพูดเสียงเข้มเหมือนดุ เอาไว้ซื้อข้าวกินเถอะป้า ขึ้นฟรีก็ได้ใครจะว่าอะไรช่างมัน ผู้โดยสารเงียบทั้งคันบางคนมองแหม่ม ด้วยสายตาแปลกใจ เพราะนี่คือครั้งแรกที่เสียงดุๆของเธอแฝงด้วยความอ่อนโยน ขณะหญิงชราพูดเบาๆว่า ขอบใจนะลูกคือเสียงดุๆของเธอเหมือนแม่ฉันสมัยยังอยู่เลย แหม่มใจสถานไปทั้งตัวเธอหันไปมองนอกหน้าต่างกัดปากแน่น ไม่ให้ใครเห็นน้ำตาที่กำลังคลออยู่ เพราะเบื้องหลัง ปากจัดของเธอมันคือกรอบปกป้องหัวใจที่เคยเจ็บมานักต่อนักหลังจากวันนั้น เรื่องที่แหม่ม ให้คุณยายขึ้นรถฟรีก็เล่าต่อๆกันไปทั่วสาย 29 จนมีผู้โดยสารหลายคนเริ่มมองเธอด้วยสายตาใหม่ จากที่เคยคิดว่าเธอแค่ปากจัดเสียงดัง กลับเห็นว่าเบื้องหลังปากคมๆนั้นมีหัวใจที่อ่อนโยน หลายเช้าถัดมาผู้โดยสารประจำกลุ่มหนึ่งยื่นถุงข้าวแกงให้เธอ แหม่มวันนี้เธอยังไม่ได้กินใช่ไหม เอาไปกินซะทำงานทั้งวันเหนื่อยแย่ แหม่มทำท่าบ่นเสียงดัง โอ๊ย ฉันไม่ได้หิวซะหน่อยเอาไปเถอะเธอ แต่ทุกคนก็หัวเราะออกมาเพราะเห็นว่าเธอแอบยิ้มมุมปากเหมือนเด็กโดนจับได้ว่าเขิน วันหนึ่งคุณยายคนนั้นก็มาขึ้นรถอีกครั้งคราวนี้เธอถือดอกมะลิเล็กๆมายื่นให้แหม่ม หนูปากจัดก็จริงแต่ใจดีเหลือเกิน ขอให้มีแต่ความสุขนะลูก แหม่มยืนนิ่งไปสักพักก่อนจะยกมือรับพวงมาลัยนั้น มาด้วยรอยยิ้มน้ำตาซึมเล็กน้อย เธอตะโกนใส่เสียงดังเหมือนเดิม เอ้า ใครจะลงก็รีบลงจะขึ้นก็รีบขึ้นอย่ามัวชักช้า แต่ครั้งนี้ผู้โดยสารทั้งคันกลับหัวเราะกันอย่างอบอุ่น เพราะรู้แล้วว่าเสียงดุดังๆของแหม่มกระเป๋ารถเมล์สาวปากจัด ไม่ได้มาจากใจร้ายแต่มาจากหัวใจที่อยากดูแลคนรอบตัวต่างหาก